เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 9 มกราคม ที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยเตย หมู่ที่ 1 ตำบลห้วยเตย อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น ได้มีชาวบ้านห้วยเตยและพื้นที่ใกล้เคียงร่วม 200-300 คน รวมตัวกันให้กำลังใจ หลังทราบข่าวย้ายนางคูณสุขแน่นอุดร ผอ.รพ.สต.ห้วยเตยออกจากพื้นที่ไปช่วยราชการนอกฤดูอย่างไม่ทราบเหตุผล เพียงชั่วข้ามคืน ท่ามกลางความสนใจของสื่อมวลชนทุกแขนงร่วมไปทำข่าวในครั้งนี้แหล่งข่าวเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าหลังทราบข่าวย้ายผอ.เริ่มออกจากพื้นที่ราชการ ซึ่งมองได้แค่ประเด็นเดียวคือผอ.เริ่มมีสามีที่ชื่อพันตำรวจเอกประสาทแน่นอุดร ผู้สมัครหมายเลข 3 สสเขต 3 ขอนแก่น ในนามพรรคเพื่อไทย จึงหนีเป็นประเด็นทางการเมืองไปไม่ได้เพราะ 1. ผอ.เริ่มไม่เคยถูกร้องเรียนเรื่องการทำงาน 2. ย้ายนอกฤดูการแต่งตั้งโยกย้าย 3. รพ.สต.ห้วยเตยก็ขาดบุคลากรอยู่แล้ว และย้ายไปที่รพ.สต.จระเข้อำเภอหนองเรือที่ไม่ได้ขาดบุคลากร ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ารพ.สต.นั้นขึ้นตรงกับอบจ.ขอนแก่น ที่เป็นที่ทราบกันว่านายกอบจ.ขอนแก่นนามสกุลอะไร เกี่ยวโยงกับพรรคการเมืองที่มีนามสกุลเดียวกัน เป็นรองหัวหน้าพรรคซึ่งในข้อมูลลึกๆ คือการระดมบุคลากรที่เกี่ยวข้องด้านสาธารณสุขในพื้นที่เพื่อเป็นแกนนำส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่เกิดความไม่พอใจในคำสั่งโยกย้ายนี้ จึงขอความเป็นธรรมให้ผอ.เริ่มผ่านสื่อมวลชน
เมื่อวานหนูเห็นคำสั่งส่งมาที่รพสต.2 ฉบับ ฉบับหนึ่งคือให้หนูไปปฏิบัติหน้าที่ที่รพสต.จระเข้ หนองเรือ อีกฉบับหนึ่ง ให้น้องรักษาการ คือหนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่า หนูลาวันที่ 7เดี๋ยวดีๆก็ส่งเอกสารมาที่รพสต.ทั้งๆก่อนหน้านี้ ไม่เคยมีเรื่องร้องเรียน หนูดูแลชาวบ้านมาดีตลอด ผลงานเด่นก็มี เราทำชมรมถึงเราจะเป็นคนน้อย2 คนเราก็มีข้าราชการแค่2 คนถึงคนเราจะน้อย แต่เราก็ดูแลพี่น้องประชาชนดีมาตลอดไม่มีแม้กระทั่งหนังสือร้องเรียนใดๆทั้งสิ้น พอหนูรู้หนูก็โทรบอกประธานอสม.แต่เขาก็ไม่ได้ลงไลน์กลุ่มอะไรกันเขารู้เขาก็ชวนกันออกมาให้กำลังใจหนู เป็นคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่รพสต.จระเข้อำเภอหนองเรือ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆก็มีคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่อื่น ไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิด เอาตรงๆเลยไม่รู้จริงๆว่าผิดอะไร หนูคิดว่า ชาวบ้าน หรือพี่น้องขอนแก่นทราบดี แต่หนูจะไม่ขอกล่าวถึง มันเป็นเรื่อง การเมืองเนาะหนูไม่อยากจะพูดถึงมันไม่ใช่เรื่องของหนู หนูเป็นข้าราชการ เวลาราชการหนูไม่ยุ่งกับการเมืองอยู่แล้ว ถึงแฟนหนูจะเป็นผู้สมัครสส แต่ด้วยของกฎหมาย หนูช่วยหาเสียงได้ถ้านอกเวลาราชการ แต่ตอนนี้หนูยังไม่ได้ขยับอะไรเลยหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยหนูคนไข้มาหนูก็ดูแลคนไข้หนูไม่เคยไปบอกคนไข้ว่าเลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้นะคะหนูยังไม่เคยพูดเลยค่ะ แล้วอยากให้หนูเพราะอะไรอ่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลไม่ได้มีอะไรมาบอกเราว่าย้ายเพราะอะไร
ไม่มีค่ะไม่คือปกติถึงจะเป็นถ้าเราไม่ยุ่งกับการเมืองจริงมันก็ต้องเรียกไปตักเตือนแต่นี้เราไม่มีหนังสืออะไรมาเลยอยู่ดีๆมีหนังสือให้เราไปปฏิบัติหน้าที่ที่อื่น คือหนูทำอะไรผิดร้ายแรงเหรอคะ
โดยผอ.เริ่มได้ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกรณีถูกโยกย้ายหน้าที่ช่วยปฏิบัติราชการโดยไม่เป็นธรรมต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีนายกิติพงษ์เบี้ยโกดิผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมขอนแก่นเป็นตัวแทนรับหนังสือดังกล่าว
จากใจหนูคนที่รับคำสั่งต่อจากข้างบน ซึ่งคำสั่งก็กอดกันมาในซองจดหมายซองเดียวกัน
หนูก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันด้วยความว่าหนูย้ายมาจากที่อื่นเพื่อที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ที่บ้านเกิด ก็มีกันแค่2คนจริงๆค่ะแล้วพอทราบคำสั่งว่าพี่เขาต้องไป ที่รพ.สต.อื่น ด้วยความว่าหนูความสามารถก็อาจจะยังไม่เท่าท่าน ประสิทธิภาพการทำงานหรือการบริหารจัดการอาจจะไม่เท่าผอ.ตัวจริง คนที่เขาปฏิบัติมาด้วยกัน ก็อยากจะขอ ความเป็นธรรมแล้วก็ขอความเห็นใจจากข้างบนเนาะ ช่วยพิจารณาคำสั่งย้ายครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ เพราะว่าภาระงานทุกสิ่งอย่างเนาะก็จะเหลือแค่หนูกับลูกจ้างวิชาชีพอีกแค่2คน ที่เป็นข้าราชการจริงๆก็จะมีแค่หนูคนเดียวในการเซ็นเอกสารต่างๆก็จะต้องพึ่งพายังต้องอาศัยพี่เขาอยู่ในส่วนนี้ค่ะยังไงก็ประมาณนี้นะคะพี่
ค่ะ
เฮาก็เป็นประชาชนนะคะเพิ่นก็เป็นผู้มีอำนาจคำสั่งก็ขอฟังประชาชนแน่ เพราะว่าเฮาฮัก แล้วในเมื่อฮักกันแล้ว เฮ็ดอีหยังก็ นั่นกันนั่นแล้วก็เห็นใจเฮาแน่
ทุกบ้านทุกหมู่บ้านออกไปดูคนไข้
เห็นว่าเฮาบ่มีอำนาจก็เบิ่งดูแลประชาชนอย่างที่
หมู่บ้านคุณหมอ
อยากเบิ่งแน่ ก็ในเมื่อประชาชนต้องการจังซี่ก็พิจารณาใหม่แน่จ้า เห็นใจประชาชนแน่
ที่บ้าน
เห็นใจชาวบ้าน
เพราะว่า เฮาก็อยู่แบบนี้ก็ด้วยรักด้วยหยังกันแล้ว
หมอทุกคนค่ะ